ตอนที่สิบเอ็ด ออกจากโลกความมืด แชร์ว่อน ชาวเน็ตตาดี เจอคนคล้ายดาราสาวเพตาอัศวรักษ์ที่สวนนั่งเล่นในศูนย์กายภาพบำบัดเอกชนแห่งหนึ่ง ในสภาพที่ดาราสาวอาจสูญเสียการมองเห็น หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ อีกทั้งยังมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ทราบว่าคือใคร เพราะใส่หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งน่าจะเป็นคนคอยดูแลสาวเจ้าอย่างไม่ห่าง โรสลิน ผู้จัดการดาราสาวเพตาอัศวรักษ์รีบออกมาแก้ข่าวที่หลุดไป ว่าเป็นการเข้าใจผิด เพราะเพตาอัศวรักษ์แค่ไปตรวจร่างกายธรรมดาที่หมอนัดเท่านั้น ซึ่งเธอก็เป็นคนไปส่งเอง พัด เห็นข่าวเพตาหรือยัง แล้วคนในรูปใช่เธอหรือเปล่า เห็นแล้วค่ะ ขอโทษนะคะพี่โรส คนในรูปคือพัดเอง โชคดีที่เมื่อวานพัดใส่หมวกแก๊ปไว้ เลยไม่มีใครจำได้ พัดขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้คุณเพตามีข่าวหลุด ถ้าพัดไม่พาออกมาเดินเล่น ก็คงไม่มีใครเห็นแบบนี้ ช่างเถอะเรื่องข่าว พี่จัดการแก้ข่าวเอง แต่ที่พี่โทรมา พี่อยากขอให้พัดช่วยพี่หน่อย ได้สิ อะไรล่ะคะ เรื่องข่าวที่หลุด อย่าให้เพตารู้ก็พอ เลี่ยงการเปิดทีวีอะไรไปก่อนนะ ช่วง สองถึงสาม วันนี้ เดี๋ยวข่าวมันก็เงียบไปเอง พี่ไม่อยากให้เพตามันคิดมากนะ เพราะมันไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันป่วยจนถึงขั้นมองไม่เห็น ได้ค่ะพี่โรส เดี๋ยวพัดจะได้บอกพยาบาลที่ดูแลคุณเพตาไว้ด้วยอีกที กันไว้จะได้ไม่พลาด ในอาทิตย์ของการ follow up อาการการมองเห็นของเพตา เข้าสู่กลางเดือนที่สามแล้ว แสงสว่างจากไฟฉายที่ใช้ในการตรวจสายตา เพื่อดูการตอบสนองการมองเห็นของคนไข้ แกว่งไปซ้ายขวาและขึ้นลงตามจังหวะ ดวงตาคู่นั้นกระพริบ สองถึงสาม ครั้ง เมื่อถูกแสงกระทบเข้าตา นับพรเผยรอยยิ้มอย่างพอใจในการตอบสนองของคนไข้ ผลตอบรับของคุณเพตาดีขึ้นมากไปแล้วอีกขั้นแล้วนะคะ หมอหวังว่าภายในเดือนนี้คุณต้องหายเป็นปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อดทนและต่อสู้กับความมืดอีกนิดนะคะ หมอเชื่อว่าหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายๆย่อมมีสิ่งดีๆรออยู่เสมอค่ะ นับพรเอื้อมมือไปกุมมือบางที่เย็นเฉียบเพราะความตื่นเต้นอย่างให้กำลังใจ โดยข้างๆยังมีรัชมนคอยลอบสังเกตพฤติกรรมของอีกคนอยู่เงียบๆ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ เพจะอดทนอีกนิดเพื่อสิ่งดีๆในชีวิตใหม่ที่รออยู่ หวังว่าสองมือนี้จะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ คุณเพตา นับพรคิดในใจ จำเป็นต้องให้กำลังใจคนไข้ขนาดนี้เลยเหรอ หมอนภพร คนไข้คนอื่น คุณก็ไม่ขนาดนี้นะ หรือคุณจะชอบคุณเพตาแล้วจริงๆ รัชมนคิดในใจ ฉันจะมองเห็นแล้วนะหมอ จะเป็นไปได้ไหม ที่ฉันอยากเห็นหน้าหมอเป็นคนแรก หมอที่รักของเพตา เพตาคิดในใจเช่นกัน เพตาเล่าเรื่องที่เธอตรวจอาการในวันนี้ให้ร่างสูงฟังในตอนกลางคืนอย่างมีความสุข และคนที่เธออยากเห็นมากที่สุดก็คือคนที่อยู่ข้างๆในตอนนี้ คุณไม่ดีใจหรอ ที่ฉันจะกลับมามองเห็น เห็นคุณเงียบไป ก็เลยถามดู ดีใจสิ หมอก็แค่ดีใจมากไปหน่อย ไม่คิดว่ามันจะเร็วแบบนี้ อืม ถึงจะฟังแล้วดูแปลกๆก็เหอะ แต่ฉันอยากให้คุณรู้เอาไว้ ว่าฉันอยากเห็นหน้าคุณเป็นคนแรก ถ้าถึงวันนั้น คุณมาหาฉันได้ไหมคะ คุณก็รู้ว่าฉันเป็นดารา แต่คุณรู้ไหม ว่าฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าบทน้ำเน่าในละคร มันจะเป็นจริงในชีวิตฉัน ที่จะได้เห็นคนที่เราอยากเห็นหน้าเป็นคนแรก เดได้ ได้สิ ฉันจะมาหาคุณแน่นอน หมอยินดีด้วยนะคะ หลังจากที่คุณหายดี คุณก็ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความมืดเพียงลำพังอีกแล้ว ต่อไปนี้คุณจะไม่โดดเดี่ยว อ้างว้างอีกต่อไปแล้วนะคะ ณภัสสรพูดไปก็น้ำตาคลอไป เขาดีใจมากนะ ที่ร่างบางจะมีชีวิตที่กลับมาเป็นปกติสักที ไม่ต้องทุกข์ทนอยู่กับความมืดแล้ว ใครว่าฉันใช้ชีวิตอยู่กับความมืดเพียงลำพังล่ะ ฉันไม่เคยรู้สึกกลัว ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่เคยรู้สึกเป็นทุกข์เลย เพราะช่วงเวลานั้น ฉันมีคุณเป็นเหมือนแสงสว่างนำทาง ให้ฉันไม่ต้องกลัวสิ่งใด ให้ฉันมีพลังในการที่จะอยู่อย่างมีความหวัง และฉันก็มีความสุขที่มีคนอยู่ข้างๆ เห็นไหมคะ ว่าเวลาที่ฉันต้องเผชิญมันมา ไม่ได้เลวร้ายเลย แต่มันกลับมีความสุขทั้งนั้น ขอบคุณที่คุณอยู่เคียงข้าง และดูแลฉันมาตลอดนะคะคุณหมอ ร่างบางพูดจบก็สวมกอดร่างสูงทันที ความอบอุ่นของทั้งสองแผ่ไปทั่วเรือนร่าง นภัสสรเปลี่ยนมาจูบอีกคนอย่างเร่าร้อน มือบางทั้งสองประคองใบหน้าของหญิงสาวให้ได้องศา ปากบางทั้งคู่ต่างตักตวงความหวานอย่างไม่มีวันเบื่อ ลิ้นเรียวอุ่นๆ ผ่านกันเกลียวอย่างไม่มีใครยอมใคร เสียงคางพร้อมกับเสียงหอบหายใจของทั้งสองดังแข่งกันอื้ออึง นภัสสรดันร่างบางนอนกับเตียง โดยที่ปากทั้งสองยังคงอบอวลไปด้วยรสจูบที่ไม่มีวันพรากออกจากกันได้ ร่างสูงหยุดการกระทำนั้นก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ ใบหน้าคมซุกไซเข้าอกอุ่นที่หายใจกระเพื่อมอย่างต้องการหาที่พักพิง ร่างบางใช้มือบางซุกเข้าใต้กลุ่มผมของอีกคน ก่อนจะขยุ้มมันเบาๆ เพื่อเป็นการปลดปล่อยและผ่อนคลายอารมณ์ที่ค้างอยู่ สองคนนอนอยู่ในท่าแบบนั้น โดยไม่มีใครพูดอะไรออกมา มีเพียงลมหายใจเข้าออกที่เป็นจังหวะเดียวกัน และสัมผัสทางกายที่สื่อสารถึงกันและกันเพียงเท่านั้น ยอมรับว่าพวกเขาเสพติดกันและกันไปแล้ว และยากที่หัวใจของทั้งสองจะแยกออกจากกัน ฉันรักคุณ นภัสสรพูดในใจ ฉันคิดว่าฉันรักคุณเข้าแล้วจริงๆ คุณรอให้ฉันหายดีก่อนนะ ถึงตอนนั้นฉันจะเผยความรู้สึกนี้ให้คุณรู้ทุกอย่าง เพตาคิดในใจเช่นกัน และแล้วก็มาถึงสัปดาห์สุดท้ายที่นภพรจะเปิดตาของเพตาอีกครั้ง ร่างบางนั่งรอใครบางคนอยู่ในห้อง เธอไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมาตามที่พูดไว้ไหม เพราะเมื่อคืนเธอได้บอกเขาว่าวันนี้ช่วงบ่าย เธอจะได้เปิดตาแล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น เพตาเผยยิ้มออกมาอย่างตื่นเต้นและดีใจ แต่สุดท้ายรอยยิ้มนั้นก็หุบลงกลายเป็นยิ้มเจือนๆ คุณเพตาพร้อมหรือยังคะ เสียงของรัชมนดังขึ้น พร้อมกับเข็นวีลแชร์เข้ามาในห้อง เออ คุณมน รออีกแป๊บนึงได้ไหมคะ คือฉันรอคนบางคนอยู่ค่ะ ได้สิคะ อีกสิบห้านาที มนจะพาคุณไปนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพี่โรสผู้จัดการส่วนตัวฉันมาถึงหรือยังคะ เฮลโล มาแล้วจ้า ลูกสาว บ่นคิดถึงกันเหรอคะ วันนี้พี่ต้องมารับลูกสาวกลับบ้านอยู่แล้วค่ะ คุณพยาบาลคะ ไปกันเลยไหมคะ พี่ตื่นเต้น อยากลุ้นยิ่งกว่าลูกสาวอีกค่ะ โรสรินโผล่เข้ามาในห้องด้วยความตื่นเต้น ที่เพตากำลังจะกลับมามองเห็นอีกครั้ง ได้ค่ะ งั้นไปกันเลยนะคะ คุณเพตา ค่ะ ได้ค่ะ หลังประตูกระจกสีขาวขุ่นบานใหญ่ มีใครบางคนแอบมองลอดช่องกระจกใสช่องเล็กๆนั้น มองเข้ามาในห้อง ภาพคนสี่คนในห้องนั้น เพตา โรสริน นภพร รัชมน ดูยินดีปรีดากับผลที่เกิดขึ้นเพียงอึดใจเดียวเท่านั้น เพียงผืนผ้าบางถูกแกะออกเท่านั้น เปลือกตาน้อยๆของอีกคนค่อยๆกระพริบทีๆ ก่อนจะโผล่เข้ากอดโรสริน ผู้จัดการส่วนตัวด้วยความดีใจ พร้อมกับน้ำตาแห่งความตื้นตัน ราวกับชีวิตใหม่ ที่เพิ่งผ่านฟ้าหลังฝน ที่มีพายุซัดโหมกระหน่ำ รอยยิ้มของทุกคนในห้องนั้น ทำให้คนที่อยู่ภายใต้หลังประตูบานใหญ่นั้น เผยยิ้มทั้งน้ำตา จนปากบางนั้นสั่นระริก จนต้องยกมือขึ้นมาปิดมันไว้ เพราะกลัวเสียงสะอื้นจะหลุดออกไป น้ำใสๆไหลรินอาบแก้มทั้งสองข้างด้วยความปลาบปลื้มและดีใจ ที่คนสำคัญต่อหัวใจของเขา กลับมามองเห็นได้ดีดังเดิม ร่างสูงมองสมุดโน้ตที่เขาเขียนมาตลอดในช่วงที่เพตารักษาตัวอยู่ในศูนย์ สมุดเล่มนั้นเขาก้มมองมันที่ถืออยู่ในมือก่อนจะหันหลังเดินออกไป คุณเพตา จากนี้ไปคุณก็ไม่ต้องอยู่ในโลกความมืดเพียงลำพังอีกแล้วนะ ฉันยังคงมองคุณอยู่แบบนี้ด้วยความรักและห่วงใยคุณอยู่ห่างๆ แม้ความเป็นจริงคุณจะเกลียดฉันก็ตาม แต่ฉันรักคุณ รักคุณสุดหัวใจ ตอนที่สิบสอง นัดเจอ ประตูบานเดิมถูกผลักออก มีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาในห้องพักของเพตา ด้วยความรู้สึกที่หนักหน่วงหัวใจ สถานการณ์เมื่อครู่ทำให้เขาตระหนักได้ว่า เขาเป็นได้เพียงเงาที่ไม่มีตัวตนในชีวิตจริงของร่างบาง ก่อนเขาจะตรงไปที่ตู้เสื้อผ้า แล้วเก็บในส่วนที่เป็นของเขาออกไป พร้อมกับกีตาร์โปร่งตัวโปรดที่เขาฝากไว้ที่นี่ เวลาที่เขาเล่นให้ร่างบางฟัง นภัสสรจับมันขึ้นมาก่อนจะตรงไปที่เตียงนอน เขาก้มจูบหมอนใบที่ร่างบางหนุนนอน เขาอยากเก็บความทรงจำนี้ไว้กับเขาตลอดไป ฉันขอโทษนะคุณเพตา ที่ไม่กล้าเจอหน้าคุณ ฉันกลัวคุณรับไม่ได้และเกลียดฉันยิ่งกว่าเดิม ให้มันเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดระหว่างเรา อย่างน้อย ฉันก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งฉันได้อยู่ใกล้ๆคุณ ได้ดูแล และได้รักคุณ ฉันจะยังคงรักเพียงแค่คุณคนเดียวตลอดไปนะ น้ำตาไหลร่วงหยดลงบนหมอนจนเปียกชื้น เสียงสะอื้นเพียงเล็กน้อยที่เล็ดลอดออกมาจากการที่กั้นมันเอาไว้ ก่อนเขารีบเดินออกไปจากห้องทันที เพราะกลัวใครเข้ามาเห็น ทิ้งไว้เพียงคราบน้ำตาที่ติดเปลือกหมอน และกลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวของเขาที่คละคลุ้งอยู่ในห้อง ในห้องตรวจ ยินดีกับคุณเพตาด้วยนะคะ หมอขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ฉัน แพทย์หญิงณพร หรือเรียกหมอพรก็ได้นะคะ สวัสดีนะคะ คุณหมอนภพร เพตาเอ่ยทักทายอีกครั้ง ส่วนนี่คือพยาบาลที่ดูแลคุณ คุณรัชมน ณพรผายมือแนะนำรัชมนให้เพตาได้รู้จักอีกครั้ง คุณมนใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เพขอบคุณคุณทั้งสองมากๆนะคะ ที่รักษาและดูแลเพจนกลับมาหายเป็นปกติ เพตาเอ่ยทักอย่างเป็นกันเอง เพราะเวลาที่เธออยู่รักษาตรงนี้ รัชมนเป็นคนที่ใกล้ชิดเธอมากกว่าหมอนภพร ค่ะคุณเพตา มนเองก็ยินดีและดีใจกับคุณเพตาด้วยนะคะ รัชมนยิ้มอย่างใจจริง เพตาหันซ้ายขวา มองรอบๆห้องนี้ก็ไม่มีใครอีกเลยนอกจากพวกเธอสี่คน แล้วเขาไปอยู่ไหน ทำไมไม่มาตามที่พูดไว้เลย คนโกหก คุณเพตามองหาใครอยู่หรือเปล่าคะ หรือมีปัญหาการมองเห็น รีบบอกหมอเลยนะคะ เออ เปล่าค่ะ พอดีคุณหมออีกคนไม่มาด้วยเหรอคะ หมออีกคน ใครคะ หมอจิตเวชค่ะ ที่เขารักษาเพอยู่ช่วงหนึ่ง งั้นเหรอคะ คุณเพคงเข้าใจผิดแล้วค่ะ เคสของคุณเพตา มีหมอคนเดียวที่รักษานะคะ ไม่มีหมอจิตเวชในการรักษาเคสนี้เลย คุณเพตาน่าจะเข้าใจผิดอะไรไป นภพรเอ่ยอธิบายไป คนไข้ของเธอน่าจะเข้าใจผิดไปจริงๆ แต่ว่า คุณเพตาคะ ข้าวของเครื่องใช้คุณเพตาจะให้มนช่วยเก็บให้ไหมคะ รัชมนรีบพูดแทรกก่อนที่เพตาจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ เธอไม่อยากให้ความแตก ไหนจะนภัสสรที่ขอร้องให้ปิดเรื่องนี้ไว้ ไหนจะหมอนภพรที่ยังไม่รู้เรื่องราว ไหนจะเพตาที่ไม่ชอบนภัสสรนั่นอีก ถ้ารู้กันหมดมีหวังเรื่องใหญ่แน่ งั้นมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาติดต่อหรือมาหาหมอได้เลยนะคะ นี่นามบัตรหมอค่ะ ส่วนนี้ใบนัดตรวจเพื่อ follow up อาการนะคะ หนึ่งเดือนแรกหมอจะนัดอาทิตย์ละครั้ง เข้าเดือนที่สองและสามหมอจะเปลี่ยนเป็นนัดสองสัปดาห์ครั้ง และเดือนที่สี่ถึงหกเดือนละครั้ง ตามนี้นะคะ ค่ะคุณหมอ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ นภพรส่งนามบัตรไว้ให้เพตา ร่างบางก็รับมา ก่อนจะยื่นให้รสรินเป็นคนเก็บไว้ นภพรหน้าเสียไปเล็กน้อย แต่ก็ยังมีหวังว่าเพตาจะติดต่อกลับมาบ้าง เพตาให้รสรินเป็นคนรอรับยาแทน ส่วนเธอขอรออยู่ในห้องที่เธอพัก โดยบอกว่าจะเก็บของรอ เพตาเข้าห้องมาด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ไม่รู้ทำไมความรู้สึกนี้มันบีบรัดหน้าอก บีบรัดหัวใจดวงน้อยๆของเธอเสียเหลือเกิน เธอเดินเข้ามานั่งที่ขอบเตียง ก่อนจะฟุบหน้าลงที่หมอนใบหนึ่ง หมอนที่เขาคนนั้นเคยหนุนนอน น้ำตาไหลรินอาบแก้มหยดลงบนหมอน ที่คอยเป็นที่ซับน้ำตาให้เธอในตอนนี้ ทำไม ทำไมคุณไม่มาหาฉัน ทำไมคุณไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับฉัน ทำไมคุณต้องทำให้ฉันร้องไห้อยู่แบบนี้ คุณมันบ้า บ้าที่สุด หน้าคุณก็คงเหมือนคางคกละสิ คุณถึงไม่กล้ามาเจอหน้าฉันแบบนี้ ใช่ไหม ร่างบางร้องไห้ไป พูดประชดและตัดพ้อไป สิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดหลังจากที่กลับมามองเห็น ไม่ใช่สิ่งใดเลย นอกจากเขาคนเดียว สงสัยคุณคงงานยุ่ง ไม่เป็นไร ร่างบางพูดปลอบใจตัวเองก่อนจะหากระดาษกับปากกาแล้วเขียนข้อความบางอย่างลงไป หวังว่าคุณจะมาในห้องนี้และเห็นข้อความนี้จากฉันนะ คุณหมอ กระดาษแผ่นน้อยถูกวางไว้ที่โต๊ะหัวเตียง นัดมันวันอาทิตย์นี่แหละ เธอหวังว่าเขาจะว่างนะ ก่อนเธอจะออกไปจากห้อง เธอไม่ลืมที่จะออกไปข้างนอกระเบียง ดอกไม้สีแดงสดเรียงรายกันเป็นแนวยาวสุดระเบียง พร้อมแข่งกันเบ่งบาน มันสวยดีนะ ดูแล้วรู้สึกมีพลัง รู้สึกอบอุ่นและร้อนแรงเหมือนสีของมัน หลังจากกลับมาจากศูนย์ เพตาขอรสรินมาส่งเธอที่คอนโด เธออยากอยู่ตามลำพังสักพัก เพตาขลุกตัวเองอยู่แต่บนเตียงนอน เธอรู้สึกไม่ชินเสียแล้ว ถ้าจะให้เธอไปนั่งอยู่มุมอื่น เธอชินที่จะอยู่แต่บนเตียงนอน และเธอก็ต้องปรับตัวเสียใหม่ เพื่อให้การดำรงชีวิตเป็นปกติเหมือนกับแต่ก่อน เธอยอมรับว่าเธออ่อนแอเสียเหลือเกิน หัวใจที่เจ็บหน่วงๆเพราะการคิดถึงเขา มันติดอยู่ในใจของเธอ เธอควรทำเช่นไรกับเรื่องนี้ดี ทำไมเธอเอาแต่ร้องไห้อยู่แบบนี้ มันไม่ไหวแล้วจริงๆนะ หัวใจเธอมันแบกรับความรู้สึกทั้งหมดนี้เพียงคนเดียวไม่ได้หรอก ถ้ากลับมามองเห็นแล้ว มันเป็นทุกข์แบบนี้ ฉันขอมีความสุข ตอนที่ฉันมองอะไรไม่เห็นคืนกลับมาให้ฉันจะดีกว่า ณ คาเฟ่ วันเวลาผ่านไปจนถึงวันที่เธอได้นัดอีกคนเอาไว้ เธอไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาไหม เขาจะเห็นข้อความของเธอไหม เพราะที่ผ่านมาไม่มีเบอร์แม้แต่เบอร์เดียวที่โทรมาหาเธอ ร่างบางในชุดสบายๆ เสื้อยืดสีขาว แมทกับกางเกงยีนขายาว กระเป๋าสีดำใบใหญ่ พร้อมกับแว่นตากันแดดสีดำสุดเก๋ แม้จะไม่ได้แต่งอะไรเยอะ แต่มันดูดีและลงตัวมากที่สุด ร่างบางมาถึงร้านกาแฟซึ่งเป็นร้านประจำของเธอร้านหนึ่ง เธอมาถึงก่อนเวลานัดสิบนาที เธอรู้สึกตื่นเต้นและประหม่ามาก เธอนึกภาพตัวเองไม่ออกเลย ว่าเวลาเจอหน้าเขาครั้งแรก เธอจะเริ่มทักทายพูดคุยกับเขาอย่างไรดี เธอเดินไปสั่งกาแฟรสโปรด อเมริกาโน่ร้อนและขนมเค้กชิ้นเล็ก ก่อนจะกลับมานั่งที่โต๊ะมุมประจำ ซึ่งค่อนข้างเป็นมุมส่วนตัว เห็นมีข่าวว่าคุณเพตาเธอตาบอดไม่ใช่หรอ แบบนี้คงไม่บอดละมั้ง เธอก็ ก็ผู้จัดการเขาออกมาแก้ข่าวแล้วไง ว่าคนปล่อยข่าวอาจจะเข้าใจผิด เพราะเพตาไม่ได้ตาบอดอย่างที่เป็นข่าว เธอแค่ไปตรวจสุขภาพเฉยๆ ไม่รู้หรือไง อ๋ออ๋อ งั้นเหรอ ร่างบางได้ยินก็แอบคิดในใจว่าข่าวของเธอมีหลุดออกไปด้วยเหรอ ทำไมเธอไม่เคยรู้ล่ะ ร่างบางหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋าใบใหญ่นั้น ก่อนจะเสิร์ชดูข่าวที่เกี่ยวกับเธอเพื่อคลายความสงสัย อืม มีข่าวหลุดไปจริงด้วยแฮะ คนในรูปใช่ฉันจริงๆ และผู้หญิงคนที่ใส่หมวกแก๊ปใบนี้ คนที่ยืนหันหลังให้กล้องคงเป็นเขาจริงๆ ต้องใช่เขาแน่ๆ สูงจัง หุ่นดีชะมัด เพตายิ้มอย่างดีใจ เพียงเพราะเห็นรูปร่างเขาผ่านรูปภาพรูปเดียว เธอเซฟรูปนั้นไว้ลงอัลบั้มในมือถือ เธอมองรูปนั้นแล้วมันอบอุ่นหัวใจของเธอเหลือเกิน เดี๋ยวฉันก็จะได้เห็นตัวจริงของเขาแล้ว คุณจะดูดีกว่าในรูปแน่นอน ฉันเชื่อแบบนั้น เสียงกระดิ่งประตูร้านคาเฟ่ดังขึ้น เมื่อมีคนเปิดประตูเข้ามา ใครบางคนที่ก้าวเข้ามาด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับถือดอกไม้ช่อเล็กๆน่ารักน่ารักไว้ในมือด้วย เขายิ้มด้วยความดีใจ เมื่อเขาได้อ่านข้อความของหญิงสาวที่นัดมาเจอกันในวันนี้ และเขาก็พร้อมมาก พร้อมที่จะมาพูดคุยและมาเจอกัน เมื่ออีกคนใจตรงกันแล้ว เขาจะรออะไรล่ะ จริงไหม เขาก้าวเข้ามาในร้าน ก่อนจะเห็นหลังหญิงสาวที่นั่งอยู่โต๊ะในมุมมุมหนึ่ง เขาเดินไปสั่งเครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์ ก่อนจะเดินตรงไปยังโต๊ะของหญิงสาวที่นัดกันไว้ด้วยความตื่นเต้น ขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ คุณเพตา เมื่อพูดจบ ร่างบางก็รู้สึกเหมือนมีคนนั่งเก้าอี้ตรงข้ามเธอ หัวใจเธอเต้นระส่ำ เพราะคนที่เธอรอเจอมาตลอดหลายวัน มานั่งลงตรงนี้แล้ว เธอวืดหน้าขึ้นมามองหน้าเขาตรงๆ พร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้าง ภายใต้แว่นกันแดดสีดำอันสวยงาม ค่ะ คุณ